เดินงานวัดมาเยอะแล้วนะ เรามาเดินงานศาลเจ้าพ่อจุ้ยไทรใหญ่ดีกว่า เขาบอกว่ามีงานวัดแต่มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเนี่ยค่ะเขาไปดูไม่เคยมางานวัดจีนเหมือนกันเนาะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ก็จะมีของขายนี่ค่ะเขาจะมีไก่ย่าง อันนี้ก็มีไก่ย่างค่ะ มีไก่ย่าง แล้วก็มีขนมเบื้องหุยน้อยเหนื่อยอ่ะ ขนมเบื้องน้อยเหนื่อยด้วยอ่ะ แล้วก็มี เสียบไม้มีน้ำ เอ๊ะเขาเป็นแผงเล็กๆของเขาอะ แล้วเป็นยังไงอ่ะ อ๋อ ต้องเดินเข้าไปข้างในเหรอคะศาลเจ้า เขาก็มีบ้านบอล แล้วก็เป็นศาลเจ้าเหรอ ต้องเดินเข้าไปเหรอ ฮะ ดูไหม เขาก็มีบ้านบอลนะ มีคนเอาเด็กมาเล่นไง แล้วเราต้องเดินเข้าไปข้างในเหรอศาลเจ้า เขาว่ายังไงอ่ะ เขามีขายปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีขายขนมครกไส้ทะลัก มีกาแฟโบราณปั่น เขาก็มีแค่นี้เองอ่ะ เอ๊ะ แล้วต้องเข้าไปดูที่ไหนอ่ะ แล้วก็มีนะคะหอยทอดข้าวโพดคลุกเนย อันนั้นเป็นข้าวต้มเหรอ อ๋อ เป็นก๋วยเตี๋ยวนครปฐม มีแค่นี้ค่ะงาน เอ๊ะ เราไม่ต้องเข้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อจุ้ยที่ไหนอะ เห็นแต่เขาบอกว่ามี มีภาพยนตร์นะ แล้วก็มีแทมโปลีน เอ๊ะ หรือไปข้างใน ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมาเวลาปกติอ่ะ อ๋อ นี่เป็นทางเข้าข้างหลังอ่ะ อ๋อ เขาก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนนี่เหรอ โอ้ ไม่เคยมา เดินออกไปเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นข้างนอกศาลแล้ว ตรงนี้ก็มาจอดรถตรงนี้ได้ อ๋อ นั่นไงคะศาล อ๋อ ไม่เคยมาด้วยปกติเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไหว้จากข้างนอกเนาะ แต่ศาลใหญ่อ่ะ น่าจะเป็นศาลโบราณว่ะ เคยผ่านแต่ไม่เคยแวะมาเลยอ่ะ โห อยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้เส้นไทรใหญ่นะ ถ้าเวลากลางวันก็ไปตลาดน้ำไทรน้อยแล้วก็วัดไทรใหญ่ตรงนั้นได้ กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย